ครับสวัสดีครับ มื้อนี้เวลา ห้าโมงเช้าแดดดีดีมื้อนี้ สิพาพี่น้องมา ติดตั้งไดโว สูบน้ำด้วยโซลาร์เซลล์อีกลักษณะหนึ่ง ไดโวของผมตัวนี้นะครับ ยี่สิบสี่โวลต์ สามร้อยวัตต์ครับทางออกหกหุนทางออกมีให้เลือกสามทางเลยครับ หกหุนนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่ง แต่ตอนนี้ใส่หกหุน ครับ ราคาถือครับตัวนี้ เจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วก็แผง โซลาร์เซลล์แผงตัวนี้ สามร้อยสี่สิบวัตต์ตัวนี้เคลื่อนที่ได้ แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์ ต่อตรงคือเก่าครับพี่น้องมาเบิ่ง แดง ใส่กับบวกก็เด้อนี่แดงนี่เด้อสัญลักษณ์แดง นี่ดำใส่กับลบ เอาละครับ เอาละครับมาแล้วครับ นี่ได หกหุนไดโวหกหุน ยี่สิบสี่โวลต์ สามร้อยวัตต์หนึ่งแผงใส่หนึ่งแผง ซุมื้อมันมีแบบดีขึ้นมากกว่าเก่าครับคือดียังไงตี แบบ brushless brushless ก็คือแบบ บ่ต้องใส่ถ่านครับแบบนี้ทนแบบ brushless ทนราคาก็แพงขึ้นมาจังหน่อย พันกว่าบาทสองพันกว่า มีครับมีให้เลือกหลาย พี่น้องมีห้วยเด้อ มีสา มีคลอง เอามาใส่ครับ เอามาใส่ บ่ต้องง้อช่างครับติดตั้งเอง บ่ต้องง้อช่างติดตั้งเอง ง่ายๆครับ หนึ่งแผงเฮานี่ใส่ได้หลายอย่าง เบิ่งน้ำผมก็สิเบิดแล้ว น้ำเข้าก็หกหุนคือกันเด้นี่ แต่ว่าบ่แห้งซ้ำน้ำออก น้ำออก แห้ง ครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับเนาะพ่อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามชม